ทนายบอสพรแฉแม่ข่ายตีเนียนเป็นเหยื่อถอนฟ้องแล้วกว่า100 คน จากกรณีที่นายวิทูลทนายความของบอสพรผู้ต้องหาในคดีเกี่ยวกับบริษัทเดลิคอนกรุ๊ปเดินทางมาเยี่ยมบอสพรในเรือนจำพิเศษกรุงเทพและเปิดเผยข้อมูลต่อสื่อมวลชนโดยกล่าวถึงการที่ทีมทนายสามารถเข้าถึงระบบหลังบ้านของบริษัทได้แล้ว พบว่าบริษัทมีตัวแทนกว่า 280,000 รายทั่วประเทศ ซึ่งในเบื้องต้นสามารถรวบรวมตัวแทนที่สมัครใจมาเป็นพยานให้ฝั่งผู้ต้องหาได้กว่า 2,000 รายคนกลุ่มนี้ทำยอดขายได้จริงและสามารถเป็นพยานยืนยันว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นการฉ้อโกงแต่เกิดจากยอดขายไม่เป็นไปตามเป้านายวิทูลยังกล่าวถึงตัวแทนกว่า 9,200 คนที่ได้แจ้งความเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าหลายคนอาจได้รับคำแนะนำจากทนายความสำนักหนึ่งที่มีการจัด pattern คำให้การมาให้เพื่อกล่าวหาบริษัทเช่นโฆษณาเกินจริงสินค้าไม่ได้มาตรฐานการบังคับให้เปิดดีลเลอร์และการชักจูงผ่านการเผยแพร่ทรัพย์สินหรูโดยทนายวิทูลแนะนำว่าหากใครเคยให้ปากคำตาม pattern นี้ควรติดต่อพนักงานสอบสวนเพื่อแก้ไขคำให้การหรือตัดสินใจถอนแจ้งความเพราะอาจเข้าข่ายความผิดฐานแจ้งความเท็จ ทนายวิทูลยังได้เตรียมคำแนะนำให้กับบอสพรและทีมงานในเรือนจำว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้พอ รอให้ได้แกล้งตายให้เป็นแล้วรอวันเอาคืนโดยไม่ได้ระบุว่าจะเอาคืนใครแต่ทิ้งท้ายด้วยรอยยิ้ม